โศกนาฏกรรมกรณีตากใบ เหตุการณ์ความรุนแรงใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อสมาชิกกลุ่มติดอาวุธได้โจมตีที่ตั้งของกองทัพ รัฐบาลนายทักษิณชินวัตรจึงประกาศขยายการใช้กฎอัยการศึก โดยสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามว่าสิ่งที่ผู้ก่อการร้ายต้องการคืออะไร นายทักษิณได้กล่าวถ้อยคำตอนหนึ่งว่าไม่มีผู้ก่อการร้ายอุดมการณ์มีแต่โจรกระจอก จากคำพูดยิ่งทำให้เหตุการณ์ปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ชาวมุสลิมกลุ่มหนึ่งได้ชุมนุมหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอตากใบ กองกำลังความมั่นคงได้ใช้แก๊สน้ำตายิงตอบโต้ ทำให้ผู้ชุมนุมเสียชีวิตอย่างน้อย หก คนและถูกจับกุมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน ในจำนวนคนที่ถูกจับกุมมีอย่างน้อย เจ็ดสิบเก้า คนที่เสียชีวิตขณะที่อยู่บนรถบรรทุกจับกุมนานกว่า หก ชั่วโมง รวมแล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง แปดสิบห้า คน เวลาผ่านไปจนหลังการรัฐประหาร สองห้าสี่เก้า ถึงได้มีการเริ่มตรวจสอบลงโทษผู้รับผิดชอบเหตุการณ์นี้